เต้น มีมีไดโนเสาร์ตามตูดรถสิบล้อมานะครับวันนี้ <laughs> อ้าวเขาจะบอกอะไรเขาจะกระโดดขึ้นรถสิบล้อนะครับ <laughs> อาจารย์ครับเฮ้ยไปด้วยเฮ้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 ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยว้าวไปแล้วไปแล้วไปด้วยโอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ทำไงดีทำไงดีอ๋อไปได้แล้วว้ายตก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 ไงท้องอีกแล้วเอ้าไปด้วยสิวะเฮ้ยรถยนต์กันหนีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหนีแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินหน้ามาโอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่จุดเลยเฮ้ยอ้าวอยู่ตรงนี้แล้วกัน ว้าไปด้วยนะไปไหมไปทะเลด้วยได้ไหมอีฮ่าอีหอไปทะเลอีหอไปทะเลฮ่าเจ้าไดโนเสาร์เที่ยวทะเลนะครับวันวันเดินเดินหน้าเลยครับไปฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ถอยตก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 เฮ้ยโอ้ยมาทิ้งกันได้ไงเนี่ยฮะเฮ้ยทำหล่นได้ไงเนี่ยฮะอุตส่าห์พามาเที่ยวทะเลทำหล่นได้เลยไปแล้วไปแล้วโอ้ว้าวไดโนเสาร์มันเจอทะเลแล้วเฮ้ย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 เอ้าไว้เฮ้ยไงท้องอยู่เจ้าปลากระคามเจอทะเลไอ้เอ้าเดี๋ยวมารับค่ะนะเดี๋ยวมารับค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำก่อนอ่ามาเดี๋ยวเขาจะไปเล่นน้ำก่อนนะจ๊ะว่ายน้ำมาน้ำมาว้ายเดี๋ยวรถหล่นแล้วรถหล่นอ่าเดี๋ยวมาดู อี พี กันต่อไปนะครับว่าครับผมจะทำอะไรได้บ้างนะครับปี๊บปี๊บปี๊บ